สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Horror Maze part ที่ สอง นั่นเอง ซึ่งแน่นอน part ที่แล้วนะครับผม part แรกนะฮะ ก็คือว่าผมหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้สักที เนื่องจากว่าไม่รู้ทางนะครับผม ก็คือวันนี้ผมเลยอ่า <coughs> ได้ทดสอบเล่นนะครับผม ลองเล่นแบบไม่มี monster ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ผมก็ได้แนวทางวิธีการเอาตัวรอดได้แล้วละครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมเลย จะมาแก้มือ ผมจะเอาชนะไอ้เปรตนั่นให้ได้ ผมขอขอหาของก่อนครับผม <coughs> ก็คือหลักการง่ายๆครับ มันให้เราเนี่ยพยายามที่จะต้องเปิดตัวนี้ให้ได้เนี่ย เปิดประตูนี้ให้ได้นะครับผม แล้วก็เปิดอ่าพอเปิดเข้าไปได้แล้วมันจะมีประตูอยู่สองชั้น พอมีประตูอยู่สองชั้น เราก็ต้องเอากรรไกรนะครับผมมาตัดสายแล้วมันก็จะขึ้น จากนั้นก็เอาโค้ดไป เอ่อ ไปเปิดนะครับผม รหัสไปใส่รหัสเปิดไอ้นั่น เปิดประตูยานนะครับผม จากนั้นเราก็เข้ายานก็เปิดเครื่องนะทำงานก็กลับบ้านได้เลยครับ แน่นอน การที่จะทำให้ภารกิจมันลุล่วงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะว่าไอ้หมอนี่มันจะไม่ปล่อยผมแน่นอน อะไรวะ เนี่ยไอประตูข้างหน้านั่นน่ะ เนี่ยที่ผมชี้ลูกศรชี้ขาวๆนี่ก็คือมันสำคัญมากเลยนะครับสองบานนั้น เพราะว่ามันคือห้องที่ผมจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งได้ ซึ่งนั่น เฮ้ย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  เสียงอะไรโว้ย เก็บไม้คันโยก ตัวนี้คือไม้คันโยกนะครับท่านผู้ชม ก็คือให้เราไปโยกโยกโยกในนั้นแหละครับผม โยกสักสองสามที เฮ้ย โอ้นู่นนู่นนู่นเออเออเฮ้ย เฮ้ย
Won't hurt you.
แย่แล้วเว้ย โอ้โห มันอ้อมไปแล้ว มันอ้อมไปแล้ว ก็คือมันฉลาดนี่ไง มันอ้อมไปนู้น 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 มันรอเราครับ มันอ้อม มันรอเรา ถ้าเราอ้อมไปอ่ะ ถึงว่าทำไมผมแวบไปแล้วมันไปนู้นแป๊บเดียว เพราะว่ามันอ้อมอย่างเงี้ย มันฉลาดท่านผู้ชม โอเค ผมว่ามันน่าจะหายไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะอยู่แถวไหน นู่นไง มันดักแล้วครับ มันดักฝั่งหน้าแล้วครับ นู่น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 เนี่ยถ้าผมล่อให้มันมานี่ได้ มันจะเป็นภารกิจสำคัญของผมเลย เฮ้ย ถ้าผมล่อมันมานี่ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ดีสุด ผมจะได้ขึ้นไปโยกโยกโยกเลย ให้แตกเลย เฮ้ย เฮ้ย
I just want to be your friend.
ว้าวว้าว ว้าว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  ให้ตายเถอะซาร่า ให้ตายเถอะ มันวิ่งติดติดผมเลย ผมต้องวิ่งขึ้นไปแล้ว ในห้องที่ผมจะขึ้นไปก็คือประตูบานนั่น ผมจะต้องเข้าไปโยกในนั้นให้ได้ โอ้โห เวลาขึ้นบันไดอ่ะมันจะช้า ห้องนี้เลย ปิดประตู เฮ้ย มันจะเข้ามาหรือเปล่าวะ มันจะเข้ามาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ผมกลัวมันจะเข้ามา ผมกลัวมันจะเข้ามา ถ้ามันเข้ามา การงอกเลยนะ เฮ้ย ประตูที่เปิดเถอะ รีบเปิดเถอะ thank you very good มาก หาของก่อนครับ เฮ้ย อย่าบอกว่า ว่ามาแล้วไม่เจออะไร
Why
เฮ้ย
hiding from me?
เฮ้ย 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 ไม่มีอะไรจริงเหรอ นู่นนู่นนู่นข้างหน้ามี ข้างหน้าน่าจะมี โอ้ มันยังไม่เปิดเลยครับ นี่ไง สิ่งที่เราต้องหา ไอตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง นู่น น่าจะสีขาวนะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ใครวะน่ะ มีรถคนมา จะได้ยินเสียงรถนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมต้องขออภัยนิดหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าผมออกไปผมจะเจอ ตัวนั้นคือโค้ดครับ เราก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน ถ้าผมออกไปผมเจอปะวะ หนึ่ง สอง สาม ไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอก ว้าย เฮ้ย เฮ้ย มันโผล่มานี่แน่นอน มันโผล่มานี่แน่นอน เชื่อผมไหม เชื่อผมไหมคุณให้เท่าไหร่ เชื่อผมไหมคุณให้เท่าไหร่ ยังไงมันมาดักแล้ว มันมาดักแล้ว โอ้ย ลงไปข้างล่างแล้วจ้า มันลงไปข้างล่างแล้วจ้า โอเค เฮ้ย มาแล้ว
I just want to be your friend.
อึบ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 ไม่ต้องวิ่งไป ไม่ต้องวิ่งไป มันล่อเราเฉยๆ สุดท้ายมันก็วิ่งไปคืน มันจะไปดักหน้าเราครับ ไอ้หานี่มันฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยบอกเลย เรื่องชั่วๆนี่มันฉลาดนัก ผมต้องหาอีกอันหนึ่งก็คือ คันโยกครับ เอ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ มาอย่านะจ๊ะ ไปไหนแล้ววะ นู่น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  มาแล้วจ้า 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 มาแล้ว วิ่งกลับไปไหม ผมว่ามันวิ่งกลับไปแน่นอน ว่าวิ่งกลับไปแน่นอน เป็นไง มันวิ่งกลับไปแล้ว ไอ้ห่านี่มันฉลาดจริงบอกเลย เฮ้ย มันมีครอบครัวนี่ว่ะ มันมีครอบครัว ท่านผู้ชม นี่ไง ผัวเมียมันนั่นแหละ แต่ผมไม่เจอเมียมันหรอก ผมจะออกไปเจอมันดีปะวะ เจ๊จ้อย เฮ้ย มาปะ มาปะ เฮ้ย ตรงไหน ตรงนี้ แหละ
I just want to be your friend.
เออ เอ้ยจะเจอจะเจอโอ้ยโอ้ยแม่จ๋าหนีก่อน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 ตามมาติดติดปะวะ โอ้มันขึ้นไปแล้วครับ อันเนี้ยมันไม่ได้มันมันสำคัญอยู่มันเป็นรูปแบบครับ ถึงว่าทำไมผมถึงเสียบปั๊บไฟดูดก็เพราะอย่างนี้นะครับผม ผมไม่มีรูปแบบไง มันต้องใช้รูปแบบนะครับท่านผู้ชม ผมต้องค้นหาก่อน ในนี้น่าจะมีของดี เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาสิครับ อย่า อย่าหยอกกันเลย ให้ตายเถอะซาร่า ซาร่า คุณได้ยินเสียงผมหรือ เปล่า
What are you doing in my house?
เฮ้ย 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 ซาร่า ผมได้ยิน ผมได้ยินเสียงของเขา โอ้เออ เออเออมาแล้ว มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ มันตามกูเลยอ่ะ วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อน เพราะว่าในตู้นี้น่าจะมีดีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจในเวลาขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปเลย มันขึ้นมาปะ มันคงไม่ โอ้มันขึ้นมาด้วย ห้องนี้น่าจะเปิดได้อุ้ยเปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบครับท่านผู้ชม โอเค ผมต้องวิ่งขึ้นไปชั้นบน แน่นอนชั้นบน เป็นชั้นที่ผมยังไม่สำรวจหมด มันจะมานี่หรือเปล่าท่านผู้ชม ผมต้องหาที่ซ่อนก่อนแล้ว เจ้าแวบมันคงไม่มานี่หรอกเนาะ ขอดูบรรยากาศโดยรอบก่อนว่า เฮ้ย
I just want to be your friend.
มัน รู้ มันเห็น มันเห็นนะ มันเห็นนะ อ้าว มันอยู่ เออ เฮ้ย เฮ้ย นาทีเฉียดตายมาก นาทีเฉียดตายมาก มาปะวะ มาปะวะ ทุกครั้งที่เราได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไอ้ห่านี่มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกแค่นี้แหละ นี่ขนาดด่าน easy นะ ผมบอก มันคือด่าน easy นะครับ ถ้าเป็นด่านโคตรไม่ easy จะเป็นยังไง เปิดดูก่อน เย้ย เอ้ย นางเอ้ย นางเอ้ย อย่าทำกันเลย โอเคไหมครับ เสียงหายเลย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ผมหาไอ้ตัวที่ผมเอามาจิ้มอ่ะ มันไม่เจอครับท่านผู้ชม ไอ้นั่นน่ะสำคัญอยู่นะ ผมถึงผมจะเปิดได้ โอเค ได้เวลาแล้วครับ ผมว่ามันจะมาหรือเปล่าวะ
I just want to be your friend.
เฮ้ ย เฮ้ย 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 เฮ้ยยู เฮ้ยยูกูอยู่นี่ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ภาพจำยังชัดเจน โอ้โหย เอ้ยนู่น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 โอ้ยโหลดผีครับโหลดผีครับโหลดผีครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับโอ้มึงตามมาเหรอมึงตามมาเหรอ มึงตามมาเหรอ ไม่เอาสิอย่า ไม่เอาสิ ไม่ชอบไอ้โหลดผีด้วยโหลดผีปุ๊บมาปั๊บเลย มันจะมาโผล่ดักหน้าเราครับท่านผู้ชมคอยดูนะ คอยดูนะ เชื่อผมไหมกี่เปอร์เซ็นต์ คุณให้ผมกี่เปอร์เซ็นต์ เอา ไม่ต้องให้สักเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ ผมแค่ จะหาของครับท่านผู้ชม นู่นไง อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน ไอ้นี้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ คราวนี้ถ้ามันมาที่ผมจนมุมเลยนะเมื่อกี้ตายเลยนั่นน่ะ ไอ้นี้จริงๆมันมันมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ มันเป็นแค่ไอ้นี่ไม่ใช่พั่วนะโอ้ยมันไม่ใช่พั่วนะครับ มันไม่ใช่พลั่วนะจ๊ะ เฮ้ยนู่นไงไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วเฮ้ยอะไรวะอุ้ยนี่ไง เฮ้ยอย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อสู อย่ามาเด้อสู อย่าเด้ออ ย่า
I just want to be your friend.
อย่าบ่น ไล่เขาแล้วมาบ่นให้เขา บ้าบอ ฮะ เอ็งอะ เอ็งบ้าบอ ได้เวลาแล้วครับผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไร เฮ้ย ขนลุก ถ้ามาแล้วแบบ มันมีเครื่องดนตรี อะไรก็ได้อ่ะ เออ จะแวบ ขอดูก่อนนะ ก็คือว่าเออ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ให้ก็ทำเลยทิ้งเลย
Don't be afraid.
อย่าไล่กูเด้ออย่าไล่กูเด้อ เฮ้ยมันไม่ปล่อยครับท่านผู้ชม ยังไงมันก็จะตามให้ถึงที่สุด เพราะว่ามันรักผมแบบที่สุด เย้ เฮ้อนี่แหละ เจ้าแวบ อย่ามาเด้อขอดูก่อน อย่าเฝ้าเด้อ ย่านแล้ว คอยย่านเจ้า อย่ามาเด้อ ไม่เอาไม่เอานะครับผมขอร้องละผมขอทำภารกิจเถอะคุณลุง เออนี่มันต้องลงนี้เออ อะไรนู่
Be afraid.
เฮ้ย เหมือนมันรู้งานอะ เหมือนมันรู้งานอะ เอ้า อะไรวะสอง อย่างนี้ แล้วก็เสียบไอ้ตรง ใต้ใต้นี้ เฮ้ย เสียบตรง เออ ว้าว รู้งานจังเลยนะ เห็นทำว่าโอ้ยดูดิตามติดเลยครับตามติดตามติดชีวิตกูจัง ไอ้ทิศไอ้ตายเธอ ต่อไปผมก็ต้องเอากุญอ่าเฮ้ยมีดตัดครับ โอเคให้มันวิ่งตามมา ผมต้องใช้กรรไกรครับผมจำได้ว่ากรรไกรเนี่ยอยู่ในห้องที่เราฟื้น ซึ่งแน่นอนห้องที่เราฟื้นก็คือห้องห้องไหนวะเอ้ยขึ้นไปก่อนแล้วกัน มาปะวะ ห้องที่เราฟื้นนะครับมันจะมี นู่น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  เหลืออีกไม่กี่อย่างหรอกอุ้ยนี่ขนาดมันไม่ได้เจอแล้วนะ
Why do you keep hiding from me?
ไปแล้วแหละ เย้ชะลอสิ ชะลอทำไมล่ะไอ้หำ ฮะ เร็วขนาดนั้นทำไมไม่ไปดักเลยวิ่งไล่พี่เลยน้อง เฮ้ยมันจะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วนะ มันเข้าไปแล้วนะ มันเห่ากูอีกแล้ว มันเห่าอีกแล้วหมาเห่าครับหมาเห่า เฮ้ยหมาเห่าคนคนหล่ออ่ะ ผมวิ่งไปเลยแล้วว้า เฮ้ยติด ติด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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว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 แล้วแล้วไปเถอะแล้ว มันมา มันกะจะมา เออ ให้มันไป ไม่ต้องไปใส่ใจมัน
Afraid.
ไม่ต้องมาหัวเราะ อย่ามาหัวเด้อ อย่าหัวเด้อ ผมจะไปตัดสายแล้วนะ คุณพร้อมกับผมไหมนี่กรรไกรหรือว่าช้อนส้อมมะเนี่ย อืม ไงล่ะจ๊ะ คราวนี้ จะชนะมึงให้ดู จะชนะมึงให้ดู บักห่ามึง บักห่ามึง ผมสามารถ เอ่อต่อไปหาโค้ดครับท่านผู้ชมจะจะจบแล้วนะเข้าไปดูก่อนนี่หาโค้ดมาใส่นี่ครับนี่นู่นนู่นนู่นเลย ให้เราจำโค้ด ถ้าเราจำรหัสไม่ได้เชื่อปะ มันต้องช็อต เออผมจำได้ว่ารหัสมันอยู่ในห้อง ห้องสองที่เราเข้าไปครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ย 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 นู่น เดี๋ยวรอ รอก่อน รอ
Won't hurt you.
เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้ามาแล้ว ไอ้บ้ามาแล้ว เริ่มชินแล้วครับ เริ่มยุ้ยเต็มเต็มเลย เดี๋ยววิ่งก่อน รอบอีกสักหนึ่งตลบครับท่านผู้ชม รอบอีกสักหนึ่งตลบ มันมาแล้วเห็นไหมโอเค จากนั้นเราขึ้นเลยนะ เฮ้ย เอ้า ทางขึ้นก็อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างหน้านู้นครับ ชินกับบทเพลงเกินโอ้ย มันดัก มันดัก มันรู้ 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 ไอ้ห่านี่มันรู้ เก่ง เก่ง เกมนี้บอกเลย เออผีอะฉลาดมากท่านผู้ชม ประเมินค่ามันไม่ได้เลยนะเฮ้ย มันตามมาแล้วนี่ไง มันไม่ให้ผมเข้าไป นี่ห้องเมื่อกี้ ห้องสองอะ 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 มาปะวะ ผมว่ามันคงไม่มา ว่ามันคงไม่มาหรอก เฮ้ย เฮ้ย อะไร ปิดประตูเลย นี่ หนึ่งห้าแปดสี่ ง่ายๆ พร้อมปะ หนึ่งห้าแปดสี่นะ หนึ่งห้าแปดสี่ ไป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  ไป กูจะเข้ายานมึงแล้วไอ้อ้วน จะเข้ายานมึงแล้ว หนึ่งห้าแปดสี่นะจ๊ะ หนึ่งห้าแปดสี่ เรียบร้อย ลาแล้วเด้อ อือ โอเค เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ